ไม่สูงค่ะกูก็เหมือนในมันก็มาอยู่ตีสถานีรถไฟเกียงใหม่ค่ะเนาะเมื่อออกกำลังกายเนี่ยค่ะเนาะมือมัดมามัดไปมาเติมตังเนี่ยค่ะเนาะแล้วแล้วก็มาเข้ามาที่ในเข้ามาที่ในแล้วก็มาอัดคลิปแม่งปีน้องเฮาเขาไล่ต้วยว่าสถานีรถไฟเกียงใหม่มันเป็นบนหือเนี่ยค่ะเนาะแล้วก็เปิ้นคืนรถกันตีไหลในกำมันก็ได้ไปกว่าตั้งปูนเนี่ยค่ะเนาะตั้งในปูนเนี่ยอันน่ะตูดตั้งในปูนเนี่ยค่ะเนาะอันนั้นก็จะเป็นตั้งนาผักตั้งเขามาเลยว่าเปิ้เปิ้นมาคืนรถไฟเนี่ยเปิ้นต้องมาคืนตีในเนี่ยค่ะเนาะตั้งหลังเนี่ยก็รถไฟตึกฮอกับฮอมาอยู่เสียงมันก็ได้ลังอีกนึงเนี่ยค่ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นโหมันหลายๆก้อยนะคะเนี่ยเนี่ยที่ออกไก่อยู่ในก็ได้เป็นโหรถไฟเนี่ยค่ะเนาะค่ะก็มันก็ได้ป้ากูก็ไปเขาก็ต้วยตั้งในปุ่นไหนค่ะเนาะก็ต้วยจำกันว่าสถานีรถไฟเกียงใหม่อ่าเปิ้นเบิ่นมันเบิ่นหือเหมือนไว้เจิ้งหือเนี่ยเพราะว่าไผไปยามมาเนี่ยก็กวาดต้วยจ้อมกันค่ะกูก็ค่ะ มาค่ะกวาดกว่าค่ะ
ค่ะ ปีเขาตึกขุดอันเมตางอยู่ในค่ะเนาะก็เอาเยียวยาออกค่ะ เฮาก็ไปเข้ากว่าตั้งในจ้อมกันค่ะเนาะแต่แล้วมัดก็ไป ก็ตื้อเตไปไกลอยู่เนี่ยค่ะเนาะก็ไปเล่นไปรอกว่าก็เลยออกกำลังกายกว่าจ้อมเนี่ยค่ะเนาะ นะคะ อันนี้ก็ไปมา ไปมาไกลๆอีกนึงยาวที่ในก็ตกกึ่งกลางยาวนะคะเนาะตั้งค่ะมันก็ได้เป็น อ่านะคะที่ในก็เป็นตู้อันเก่าๆในเป็นอันเก่ามันยาวเนี่ยค่ะเนาะเมื่อกูปอกเปิ้นก็ได้ใจอันนั้นเนี่ยค่ะเนาะแต่เหลียวในรถรถไฟในก็ตึกออกเนี่ยค่ะเนาะนะคะ อันนี้เปิ้นฮ้องว่ารถไฟตู้นอนค่ะเนาะ รถไฟตู้นอนในเตกาหรือรถไฟธรรมดาที่เปิ้นนั่งอีกนึงเนี่ยค่ะเนาะก็ออกก็ยาวค่ะนะคะบ๊ายบาย นะคะเฮาก็ไปเข้ามาตีตีแสงตีในเปิ้นปิดไว้เนี่ยค่ะเนาะเพราะว่า อ่าเปิ้นขิงในก้นบ่มีน้ำเนี่ยค่ะเนาะเปิ้นก็บ่ค่อยเปิดค่ะ อันนี้ก็เป็นแสงขายโคขายเสื้อขายโคค่ะเนาะ เนี่ยค่ะภาคตั้งในก็ได้มีคนนั่งไปขึ้นรถไฟอยู่เนี่ยค่ะเนาะ นะคะ ตีในก็จะเป็นแสงแถมหนังกันนะคะเนาะ มีหลายแสงค่ะ อันในก็จะเป็นตั้งหน้าสุดๆนะคะเนาะ ตั้งหน้าสุดๆของสถานีรถไฟเกียงใหม่ค่ะ เตมีตึงภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะเนาะ อันในก็เป็นรถไฟเมื่อกูปอค่ะเปิ้นได้ใจอันในค่ะเนาะ แต่เหลียวเปิ้นก็บ่ได้ใจยาวเปิ้นก็เอามา ฮือ อ่า ไล่ปอแท็กปุ่งกันเอาไว้มาไว้ตั้งหน้าในเนี่ยค่ะเนาะ อันนี้ก็รถเข้าๆออกเปิ้นมารับปีรับน้องเปิ้น เปิ้นมาส่งปีส่งน้องเปิ้นค่ะเนาะ ตั้งค้างในที่มัดถ่ายในก็จะเป็นแสงตั้งกินนะคะเนาะ แล้วก็จะมีที่เจ้ารถเครื่อง แล้วก็จะ อ่า ขายโคนะคะเนาะ ในตีในค่ะ ตีในก็จะเป็นตีขายใบรถไฟค่ะเนาะ ก่อนที่ได้ขึ้นจอมตั้งในก็จะมีของกินของย่ำค่ะในค่ะเนาะ ตึงน้ำตึงของกิน เพราะว่าไผต้องไม่เข้าเนี่ยก็ซื้อ ขึ้นกะกินเนื้อรถไฟก็หลายเนี่ยค่ะเนาะ อันนี้มัดก็ไปมาในค่ะ รถไฟกันในก็ติออกยาวเนี่ยค่ะเนาะ ก้นจำจึงในเปิ้นก็ได้ขึ้นรถไฟกันยาวค่ะ นะคะก็ไปมาจำๆเนี่ยค่ะเนาะ ว่ารถไฟเป็นเหมือนหือ อันนี้ก็เป็นรถไฟที่นั่งธรรมดาเนี่ยค่ะเนาะ เลยว่าเป็นตู้นอนเหมือนเจิงอันเมื่อไกลเนี่ยค่ะเนาะ นะคะเฮาก็ไปกะต้วยจำๆเนี่ยค่ะเนาะ ต้วยลุงก็ในก็ได้ก็ขึ้นรถไฟยาวเนี่ยค่ะเนาะ บ่รู้ว่าเปิ้นดีกว่าตั้งหลายเมื่อไกลก็บ่ได้ถามเปิ้นต้วยเนี่ยค่ะ แต่ แต่ว่าอันนี้ก็กะไลถึงกรุงเทพค่ะนะ รถไฟในกะไลถึงกรุงเทพค่ะ เพราะว่าเฮาได้จอดที่ไหลเฮาก็ซื้อใบกะถึงที่นั่นก้อยเนี่ยค่ะเนาะ นะคะ ในก็ติเป็นจอมตั้งของมันเนี่ยค่ะเนาะ ใน อันนี้ก็ติเป็นเปิ้นฮ้องว่า อ่า นะคะ อันนี้ตั้งในได้เป็นตู้นอนที่มัดลายเมื่อไกลค่ะเนาะ เมื่อไกลมันออกกว่าให้เย้าในก็มันเข้ามาจอดแถมเส้นตั้งนึงเนี่ยค่ะเนาะ
นะคะมันก็ไปเล่นจอมตั้งตั้งค้างขอบขอบค้างๆมันแน่เนี่ยค่ะเนาะเหี่ยวก็ <laughs> เมื่อในก็เป็นวันเฮตั้งสู้ติมาไปก็ไลแอนค่ะเนาะปกติก็ตีเพิ่นก็ตีแอนเล่นกันจอมตั้งค้างในเปิ้ว่ากลางไหนบ่มีก้นคันเหอเพราะว่าเป็นโหลกะเหตุการณ์เนี่ยค่ะเนาะ ปอเปิ้นก็แต่มีกลางค่ำกลางค่ำก็เปิ้นได้มากันนำเหลอกลางในเนี่ยค่ะเนาะกลางในก็บ่มีก้นค่ะเนี่ยค่ะมันก็ไปเล่นจอมตั้งจอมขอบตั้งค้างมาแน่ค่ะเนี่ยค่ะเนาะ นะคะ
ว่ามัดไปเล่นไปรอรถไฟน้ำมันแน่ก็ออกกะแถมยาวไหนค่ะเนาะ อันในเปิ้นเตฮ้องว่ารถไฟต่างน้ำมันไหนค่ะเนาะ ต่างก้นเต็มไหลเตมีกะก้นหอมันก้อยไหนค่ะเนาะ ตั้งในเปิ้นก็ได้ใช้เป็นน้ำมันค่ะ น้ำมันติดไว้ใจในเจียงใหม่ค่ะเนาะ
ตะเหลียวก็แลดก็ออกไม่ไหนยากเนี่ยค่ะเนาะมันก็ได้ย้อนไปเมื่อโอ้ยแลดไม่นะตะเหลียวก็แปดนายควายยามมาถึงเมื่อเจ็ดนายปุ่นเนี่ยค่ะเนาะเมาถ่ายคลิปวิดีโอมันก็เลยเทิงอีกนึงเนี่ยค่ะ เมื่อได้มันก็ได้ มือยาวเนี่ยค่ะเนาะงากันใหม่ในคลิปหน้า อี พี หน้าค่ะเนาะเจอหือก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะเนาะตาเหลียวเปิ้นก็
โปรดทราบท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วเดินทางกับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่แปดเที่ยวเวลาแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีขณะนี้ขบวนรถได้จอดเทียบในชานชาลาที่สาม
ประกาศยาวเปิ้นเดเปิ้นเดออก ยาวเนี่ยค่ะเนาะ รถ รถไฟ ตั้งหลังก็เดออกมายาวเนี่ยค่ะเนาะกำมันก็เด
ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้เรียบร้อยแล้ว โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ออกเมื่อยาวเนี่ยค่ะเพราะว่าโลการเฮ็ดการเฮ็ดงานเนี่ยค่ะเนาะ
จัดขึ้นหาที่นั่งบนขบวนรถได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
เมื่อในก็ย้อน
Attention please, passenger who would like to travel by the special express train
กว่า ก่อนค่ะบ๊ายบายง่ายกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเนาะไม่สูง
number eight departure time at
ค่ะ